สิ่งนี้คือเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกชิ้นหนึ่ง ที่ถูกค้นพบในประเทศไทย และมีอายุมากกว่า ห้าพัน ปี ซึ่งเก่าแก่กว่าพีระมิดที่อียิปต์ซะอีก ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าพันหกร้อย ปีก่อน ที่บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์งานศิลปะบนเครื่องปั้นดินเผา พวกเขาใช้ดินเหนียวคุณภาพดีจากลุ่มแม่น้ำโขง ปั้นเป็นภาชนะทรงกลมสวยงาม วาดลวดลายขดก้นหอยสีแดงที่กลายเป็นเอกลักษณ์ระดับโลก นักโบราณคดีค้นพบว่าเขาใช้เทคนิคการเผาที่ซับซ้อน ควบคุมอุณหภูมิได้ถึง แปดร้อย องศา ทำให้เครื่องปั้นมีความคงทนจนถึงปัจจุบัน เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงไม่ได้แค่สวยงาม แต่เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงว่าคนไทยมีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จนองค์การยูเนสโกยกย่องให้แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมบัติล้ำค่าที่เราคนไทยควรภูมิใจ